ภายหลังก้าวเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศประชาธิปไตยที่ใหญ่ที่สุดในโลก และมีประชากรมากเป็นอันดับสองของโลก แคมเปญแรกที่นายกโมดีตั้งใจและทุ่มเท คือแคมเปญ Make in India ที่มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาอินเดียให้เป็นศูนย์กลางการผลิตของโลก ที่เน้นการส่งเสริมอุตสาหกรรม ยี่สิบห้า สาขา ให้บริษัทต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศมาลงทุนในอินเดียเพิ่มมากขึ้น แคมเปญต่อมาคือ Digital India ที่มุ่งมั่นจะยกระดับประเทศอินเดีย ด้วยการใช้ดิจิทัลขับเคลื่อนประเทศ เชื่อมต่อทุกพื้นที่ในชนบทของประเทศ ด้วยเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง อันเป็นการยกระดับการบริการภาครัฐ และแคมเปญ Smart City อีกหนึ่งในนโยบายฟื้นฟูเศรษฐกิจ ที่ตั้งเป้าจะเปลี่ยนอินเดียให้เป็นศูนย์กลางการผลิตและผู้ให้บริการของโลกภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม สร้างให้เมืองใหญ่ หนึ่งร้อย เมืองทั่วประเทศเป็น Smart City โดยเชิญชวนนักลงทุนต่างชาติให้เข้ามาเป็นหุ้นส่วนร่วมลงทุน นอกจากนโยบายด้านเศรษฐกิจ นายกโมดีก็ให้ความสำคัญกับนโยบายแก้ปัญหาความรุนแรงทางเพศ รวมถึงปัญหาขาดแคลนไฟฟ้าและห้องน้ำ ซึ่งล่าสุดเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา นายกโมดีได้กล่าวในสุนทรพจน์เนื่องในวันประกาศเอกราชว่า รัฐบาลของเขาได้สร้างสุขากว่า ยี่สิบ ล้านแห่งในหมู่บ้านต่างๆ และติดตั้งระบบไฟฟ้าให้กับหมู่บ้านแล้ว หนึ่งหมื่น แห่ง จาก หนึ่งหมื่นแปดพัน แห่งทั่วประเทศ นอกจากนี้เนื่องในวันเกิดของมหาตมะคานธีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายกโมดีก็ได้ประกาศภารกิจขับเคลื่อนการรักษาความสะอาดทั่วประเทศ โดยจะทุ่มงบประมาณมหาศาล เพื่อฟื้นฟูสภาพแวดล้อมของแม่น้ำคงคา แม่น้ำสายสำคัญที่หล่อเลี้ยงชีวิตชาวอินเดียมาตั้งแต่ยุคโบราณกาลให้สำเร็จภายในวาระการดำรงตำแหน่งอีกด้วยค่ะ